สวัสดีค่ะ คุณนัทนะคะ ช่อง Healer by Nattanan Punsuk เก้าหนึ่งห้าเก้า วันนี้เราจะทำคลิปกันในหัวข้อที่ว่า ความอิ่มสุข อิ่มใจของคุณจะมาจากเรื่องใดคะต่อจากนี้นะความอิ่มสุขอิ่มใจของคุณจะมาจากเรื่องใด ต่อจากนี้นะคะ เรามาใบที่หนึ่งแบ่งปัน ใบที่สองอธิษฐานจิตนะคะ คุณชอบใบไหนเลือกใบนั้นนะ ชอบใบไหนเลือกใบนั้น ใบที่หนึ่งแบ่งปัน ใบที่สองอธิษฐานจิต คุณชอบใบไหนเลือกใบนั้นนะ ความสุขความอิ่มใจของคุณจะมาจากเรื่องใดต่อจากนี้นะ พลังบุญพลังกุศลของคุณจะทำให้คุณเกิดความอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มสุขอิ่มใจในเรื่องใด ในชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะชกองที่หนึ่งที่เลือกไพ่แบ่งปันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู พลังงานของคุณกันก่อนสักสี่ใบนะชากองที่หนึ่ง ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งโหราศาสตร์ขออนุญาตครูบาอาจารย์ แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือที่ เอฟ ซี นับถือนะคะ ให้คุณได้รับรู้ ให้ ได้คำตอบที่ เอฟ เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของคุณนั้นครั้งนี้เนี่ยเป็น พลังงานของคุณ ที่แท้ทรูได้คุณได้นำปรับเอาไปใช้เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์กับชีวิตนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนสี่ใบนะคะ อืม Six of Cups ว้าว Six of Cups Queen of Cups อืม King of Cups Eight of Cups แปดถ้วย เกิดอะไรขึ้นคะไพ่ธาตุน้ำมาเต็มเลยนะ ชาวกองที่หนึ่งพลังงานของคุณเป็นไพ่ความรักความรู้สึก พลังงานแห่งการเป็นผู้รับผู้ให้ที่ดี พลังงานแห่งการที่คุณ ชีวิตของฉันฉันมีสิทธิ์เลือก และคุณก็จะพร้อมที่จะ support ผู้คน คุณพร้อมให้ความรักความปรารถนาดีกับผู้คนนะคะไพ่ King of Cup ใบนี้ คุณจะเดินออกจาก เรื่องบางเรื่อง คนบางคนงานบางงาน สิ่งใดที่ไม่ใช่คุณหันหลังตัดจบได้ ต่อจากนี้คุณจะเกิดพลังแห่งการ ที่คุณจะเลือกนะ คุณจะเลือกเป็นที่รักของคุณเอง แล้วคุณก็เลือกที่จะ support ผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณได้ด้วย พลังของคุณเหมือนเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ ความรักความปรารถนาดี ความจิตใจดีคุณนี่แหละ ที่คุณจะทำให้คุณอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มสุข อิ่มใจในเรื่องใดนะ ต่อจากนี้คุณจะอิ่มสุขอิ่มใจ จากเรื่องใดกันนะ เรามาเปิดไพ่ให้คุณกันนะ หล่นมาสองใบโค้ดก็เอาเลยนะ <laughs> สิบเหรียญ ว้าว Eight of Wands ว้าว พลังงานของคุณชาวกองที่หนึ่ง โอ้สิบดาบสิบถ้วยสิบเหรียญแล้วมาสิบดาบเลยนะสิบสิบเลยนะ คุณจะอิ่มอกอิ่มใจมาจากเรื่องใด ไม่อยากจะบอก ไม่อยากจะโม้ <laughs> Ten of Wands <laughs> สิบเหรียญสิบดาบสิบไม้ โอ้ยสุดๆเลยนะ พลังงานของคุณ ที่คุณจะต้องอิ่มสุขอิ่มใจต่อจากนี้ไปนะ สองเหรียญ อืม King of Wands King of Wands Nine of Cups Nine นะคะ ไม่ใช่ Nine นะคะ Nine of Cups เก้า เก้าถ้วย ว้าว High Priestess High จะพูด พูดผิดพูดถูกนะคะ High Priestess อืม Nine of Wands เก้าเก้าก็มาแล้วนะ เก้าเก้า อืม อืม หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญ หนึ่งไม้ คุณจะอิ่มอกอิ่มใจจากเรื่องใดคะชาวกองที่หนึ่ง อืม เหมือนคุณจะเป็น การงานนะ การงานความสำเร็จ ตัวตนของคุณนี่แหละ คุณจะเกิดความพอใจนะ เหมือนโค้ชมองว่าคุณพอใจ คุณพร้อม พร้อมจาก พร้อมจบ เรื่องบางเรื่องคนบางคนถึงที่คุณอิ่มอกอิ่มใจ เพราะเป็นคุณที่จะได้ รู้ รู้หมดแหละ ทั้งสุขทั้งทุกข์นะ ทั้งสิบ สิบเหรียญนี่คือความสุขความ เนี่ยสิบดาบก็คือความทุกข์ความยากความจบจากบางเรื่องบางราวนะ ตอนที่คุณจะได้จบ เพื่อเริ่มต้นเพื่อเป็นสิ่งใหม่นะ งานหนักมันเป็นความหนักนะ เป็นความหนักความเหนื่อยความยากของคุณนะ คุณจะ balance เพราะไม่ไพ่สองเหรียญมา มาต่อเนื่องกับไพ่สิบไม้สิบดาบนี่คือ คุณจะปรับพลังงานคุณใหม่หมดนะ คุณจะเป็นคนใหม่ คุณจะ control ตัวตนของคุณถึงเวลาแล้วนะ ว่าคุณจะต้อง ตัดสินใจเป็นสิ่งใหม่ คุณจะอิ่มอิ่มสุข อิ่มใจจากการที่คุณ เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะลงมือทำนะ คุณจะเป็นผู้นำของตัวคุณเองนะ สิ่งที่คุณเห็นเป็นพลังนะ พลังของคุณที่ทำก่อเกิด การลงมือ การคิด การพูด การกระทำของคุณจะเกิดเป็นสิ่งที่สามารถจะจับต้องได้จริง เป็นพลังนะ พลังแห่งการเป็น เหมือนคุณบริบูรณ์ได้ด้วยตัวเองนะสิบเหรียญเก้าเหรียญนี่เก้าถ้วยสิบเหรียญเก้าถ้วย เป็นความสุข เพราะคุณ เหมือนกับต่อจากนี้นะคุณจะอิ่มสุขอิ่มใจ เพราะคุณ เหมือนมีพลังของคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีพร้อมนะตัวตนของคุณพร้อมสรรพชีวิตคุณจะพร้อมสรรพสำหรับคุณได้ด้วยด้วยที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นนี่เป็นพลังนะเป็นพลังบวก เป็นพลังแห่งการเป็นผู้ที่มีถึงพร้อม ทรัพย์มีทั้งความสุข อารมณ์จิตใจนะความนึกคิดจิตวิญญาณว่าคุณมีไพ่ คิงถ้วย แล้วก็มาไพ่เก้าถ้วย และคิงดาบ ไพ่หนึ่งไม้นี่คือความสำเร็จคุณจะ งานของคุณนะ โค้ชมองว่าการคุณจะมีความสุขกับการที่คุณเป็นผู้ลงมือทำผู้ปฏิบัตินะคุณ มีงานมากกว่าหนึ่งงาน งานที่คุณรัก แต่คุณจะมีงานที่คุณรักที่สุดอยู่หนึ่งงานที่คุณจะมีความสุข ที่คุณได้ทำนะ คนเรา มีงานได้คนละสามงานห้างานสองงานมากกว่าหนึ่งงานได้แน่นอนนะชีวิตของคนคนหนึ่งนะแต่คุณจะมีความสุขกับงานหนึ่งงาน งานที่คุณรักงานที่คุณฝันสิ่งใดก็ได้นะคุณจะได้ทำตามฝัน เป็นพลังนะเป็นพลังที่คุณจะได้ อ่า คุณจะ คิดทำสิ่งใดล่ะคุณสิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้คุณจะได้สิ่งที่คุณจะอยากรู้สิ่งใดคุณจะได้รู้ เป็นความลับ สิ่งที่ถ้ามีเรื่องเป็นเรื่องที่ ลับลมคมในสิ่งใดที่คุณอยากรู้ หรือ สิ่งใดที่ผู้คนจะได้รู้จากคุณสิ่งใดก็ได้พลังคุณจะส่งต่อไปนะพลังแห่งการเป็นผู้ที่มีเซนส์เซนส์สัมผัสคุณนี่แหละที่คุณ ปาราวาตัวของคุณให้เป็นผู้ที่มีปัญญาปัญญาแห่งการตื่นรู้ธรรมนะตื่นธรรมตื่นทางโลกทางธรรมของคุณเป็นไพ่ The High Priestess ใบนี้เนี่ยในความต่าง ในความต่าง คุณอยู่ตรงกลางคุณจะเป็นความพอดีนะสิ่งที่คุณเห็นต่อจากนี้คุณพอดีทำให้คุณมีความสุขอิ่มสุขอิ่มใจเพราะคุณมีความพอดี คุณพอใจ เป็นพลังนะเป็นพลังของคุณที่ คุณเห็นคุณค่าตัวเองคุณสามารถจะปรับพลังงานของคุณได้ดี คุณเป็นความสุขคุณเป็นความบริบูรณ์ได้ด้วยตัวเองนะเมื่อคุณมีงานที่คุณรักคุณชอบคุณได้ทำงานที่คุณรักสิ่งใดก็ได้ เป็นความสุขนะเป็นความสำเร็จคุณจะทำได้สำเร็จและเป็นชื่อเสียงทั้งเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามานะต่อจากนี้นะไพ่สิบเหรียญและไพ่หนึ่งเหรียญนี่คือการเงิน ที่มั่นคงนะการเงินที่ยิ่งใหญ่การเงินจากการที่ คุณจะ เหมือนกับรอบด้านนะ ถ้าพูดถึงคุณจะ เอ่อจะมีคนรักก็ได้ จะมีการเงินการงานที่ประสบความสำเร็จได้มาเลย คุณจะถูกขอแต่งงานก็ได้ คุณจะเป็นของขวัญในชีวิตของใครก็ได้ แล้วคุณจะมีใครเป็นของขวัญให้คุณด้วยก็ได้นะไพ่หนึ่งเหรียญนี่คือ การที่ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับของขวัญเป็นสิ่งดีที่มีค่าในชีวิตของคุณ เกิดการอิ่มสุขอิ่มสุขอิ่มใจนะ เป็นพลังของคุณนั่นเอง สิ่งที่โค้ชนัทเห็นนะ ชาวกองที่หนึ่ง เรามาดูกันต่อนะไพ่ทุกคนที่เลือกไพ่แบ่งปันนะ คุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตของคุณการที่ คุณจะจบบางเรื่อง เพื่อเริ่มสิ่งใหม่ คุณ ปรับพลังงานคุณจะรู้รู้ลึกรู้จริงพลังงานแห่งการที่คุณชื่นชม กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำต่างของคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูไพ่ สำหรับ นี้ให้คุณเพิ่มเติมกันสักสามใบสิ่งใดที่คุณควรรู้ไว้ไพ่มาแนะนำคุณเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวเรามาจับไพ่ อันนี้ให้คุณนะ ไพ่ Tea Leaf นะคะ ว้าว เดือนมิถุนาจะมีสิ่งใด นี่มิถุนาอยู่แล้วนะ มิถุนา เดือนนี้แหละ เดือนนี้จะมีสิ่งใดที่เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณก็ได้ แจกกัน ว้าว แฟน แฟนลับๆแจกกันอืมอืมอืม มีโซ่ ผูกมัดกับชีวิต แฟนลับๆ Secret Admirer Secret Admirer อืม แฟนลับๆ อืม เดือนมิถุนา อืม มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ ความลับนะ สิ่งใดที่คุณมีความลับคุณจะได้รู้นะ ใครที่ไม่เปิดตัวกับคุณก็จะมาเปิดตัวกับคุณก็ได้ สิ่งที่เขาไม่เคยบอกคุณ ใครบางคนที่เขาไม่เคยเปิดว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณก็ได้นะ เป็นพลังของไพ่ ใบนี้ออกมานะ เรามาอีกสักสองใบ เป็นความอิ่มสุขอิ่มใจนะ อาจจะมีใครมาแอบรักคุณอยู่ก็ได้นะ ก็จะมาเปิดเผยความในใจกับคุณนั่นเอง คุณจะได้รับของขวัญบ็อกซ์ คุณจะได้รับของขวัญ <laughs> ของขวัญทางใจหรือเป็นสิ่งของก็ไม่แน่ เป็นไปได้หมดความรู้สึกดีๆจากใครสักคน ชัยชนะอยู่เหนือปัญหา Eagle Eagle ชัยชนะอยู่เหนือปัญหา คุณจะมีชัยชนะ จากปัญหาทั้งปวงนะ คุณจะพบปัญหาเรื่องใดก็ไม่ทราบได้ แต่คุณจะมีชัยชนะ ชัยชนะจะเป็นความสุขของคุณนี่แหละ ความสุขของคุณที่เมื่อคุณอิ่มอกอิ่มใจ เมื่อคุณเป็นคุณที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองได้ เป็นพลังเหลือล้นนะ คุณจะ พบคนที่รู้สึกดีกับคุณก็ได้นะ ชาวกองที่หนึ่งสำหรับคลิปนี้คนนั้นก็ขอขอบคุณ ขอบคุณให้คุณอิ่มสุขอิ่มใจเป็นพลังบวกของคุณ ไม่สิ้นสุดนะคะเป็นพลังของคุณเองนะเราอย่ารอให้ใครมาเติมเต็มเป็นพลังนะเราต้องเป็นพลังตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะเป็นพลังของผู้อื่นด้วย มันเป็นพรนะโค้ชมองว่าเป็นพรสวรรค์ของคนเราทุกคนสามารถทำกันได้เหมือนกันหมดเลยนะเรามาดูกันต่อนะคะชาวกองที่สองสวัสดีค่ะชาวกองที่สองที่เลือกไพ่ อธิษฐานจิตนะคะอธิษฐานจิตมาดูพลังงานของคุณก่อน มาดูพลังงานของคุณก่อน ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวกองที่สองนะคะอธิษฐานเลยนะคะว่าขอให้คุณได้รับคำตอบ ว่าคุณจะอิ่มสุขอิ่มใจมาจากเรื่องใดชีวิตคุณต่อจากนี้ไปนะคุณจะอิ่มสุขอิ่มใจจากเรื่องใดนะ ดูพลังงานของคุณก่อนสี่ใบนะคะ ว้าวชาวกองที่สอง ไพ่ Justice ว้าว Justice Strength ว้าวพลังงานแข็งแกร่งมากนะ สิบถ้วย Temperance ว้าว ไพ่อธิษฐานจิตนะคะ Just Justice ลัคนาราศีตุล Strength ลัคนาราศีสิงห์ Temperance ลัคนาราศีธนูธาตุลม ธาตุไฟ Justice อืม สิบถ้วยพลังของคุณเหมือนคุณ เหมือนคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างตนเองนะโค้ชมองว่าคุณอยู่ในสถานะที่ คุณมีความสุขอ่ะ คุณพอใจในทุกวันนี้นะคุณพอใจในสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณเป็นพลังของคุณมันมาเต็มนะไพ่ Justice นี่คือความยุติธรรมนะคุณอยู่ตรงไหนเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ดี เป็นสิ่งที่น่า ยกย่องนะผู้คนยกย่องนับถือพลังของคุณที่มันไร้ขีดจำกัดนะการที่คุณ เป็นผู้นำนะพลังงานเป็นผู้นำคุณมาเต็มนะไพ่เป็นผู้ที่ ผู้นำครอบครัวผู้นำผู้คนผู้นำทั้ง ด้าน ความยุติธรรมทั้งด้านกฎหมายสิ่งใดก็ได้คุณอาจจะทำงานเป็น ด้านกฎหมายสิ่งใดก็ได้นะแต่เป็นข้าราชการระดับ ฐานตำรวจทำงานด้านความยุติสถิตถึงความยุติธรรมเป็นพลังการเป็นผู้นำมาเต็มพลังไพ่สิบถ้วยนี่คือ ผู้นำครอบครัวผู้นำให้ผู้คนได้ เป็นผู้ที่พร้อมที่จะมอบ support ความรู้สึกดีให้ผู้คนมากมายพลังของคุณไพ่ Temperance ใบนี้คือการเปลี่ยน คุณเป็นสิ่งใหม่คุณ transform นะคุณไม่ใช่คนเดิมคุณเปลี่ยนไปโดยแท้ true แล้วนะเป็นสิ่งที่ มันเหลือเฟือนะสิ่งที่โค้ชเห็นพลังของคุณนะ เรามาดูกันต่อนะ ชาวกองที่สอง พลังงานคุณดีเวอร์นะ มาดูกันนะว่าคุณอิ่มสุขอิ่มใจจากเรื่องใดนะคะ ชาวกองที่สอง คุณกำลังจะได้พบความอิ่มสุขอิ่มใจมาจากเรื่องใดกันนะ ตอนนี้พลังของคุณเหมือนมาเต็มนะ พลังงานของคุณเป็นผู้ใหญ่ คุณเติบโต ทางความคิดทางจิตวิญญาณ คุณถึงพร้อมนะนะโค้ชมองนะ การที่คุณรับผิดชอบ การกระทำคำพูดความรู้สึกของคุณได้ดี มันไม่มีสิ่งใดทำให้เราเติบโตผู้ใหญ่ได้แต่เรารับผิดชอบการกระทำคำพูดของเรานั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนะ คิดพูดทำสิ่งใดออกไป มันมีผลกับเราทุกคน เราก็ต้องพร้อมรับผิดชอบนะ เมื่อเราคิดพูดทำออกไปแล้วนะ ก่อนพูด อ่า เราเป็นนายนะ แต่พอเราพูดเสร็จก็คำพูดเขาก็จะเป็นนายเรา <laughs> ว้าว สามดาบ เจ็ดดาบ อืม แปดไม้ Queen of Wands ราชินีดาบ Page of Wands เด็กถือดาบ ว้าว ไพ่ดาบมาเต็มเลยนะ เมื่อกี้กองที่หนึ่งไพ่ถ้วย สี่ดาบ อืม ยัง ยัง ดาบยังมา ว้าว ไพ่ถ้วยมาแล้วนะ เก้าถ้วย <laughs> The Sun ว้าว พลังของใครคะ สุดๆ ปาเลย Magician ชาวกองที่สอง The Hermit คุณจะอิ่มสุขอิ่มใจมาจากเรื่องใดล่ะ ที่คุณละวางได้ไง คุณละวางความเจ็บปวด คุณเติบโตทางความคิดทางจิตวิญญาณ คุณจะมองความทุกข์ความยาก คุณจะมอง คุณผ่านนะ เหมือนคุณมองความความทุกข์เป็นเป็นเรื่องธรรมดานะ คุณเติบโตทางความคิดทางจิตวิญญาณนี่แหละทนให้คุณมอง ทุกข์มันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้นะ ทุกข์มาก ทุกข์น้อย ทุกข์อยู่นั่นแล้ว ทุกข์แล้ววางได้ ทุกข์แล้ว อ่า รู้ไว วางได้ นี่คือพลังนะ เป็นพลังของเหมือนกับคุณมองเห็นพลังงานที่อยู่รอบตัวคุณ ความทุกข์ความยากผู้คน คุณก็เช่นกัน คุณก็ไม่ไม่ได้ต่างจากพวกเขาเหล่านั้นนะ แต่คุณจะรู้ไวมากขึ้น คุณจะวางได้ คุณจะรู้สัจธรรมนะ สัจธรรมของการใช้ชีวิตนะ ความสิ่งใดที่คุณไม่รู้ คุณจะได้รู้ คุณเห็นเป็นพลังนะ คุณเชิงที่คุณอิ่มสุขอิ่มใจ เพราะคุณเรียนรู้มาจากการที่ผิดหวัง การทุกข์ความยาก การไม่ได้อย่างใจ การที่ถูกใครพูดไม่ดี พูดไม่จริง คนที่ทรยศหักหลังสิ่งใดกับคุณมาก่อนหน้านี้ ทำให้คุณเป็นคนที่ ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปนะ คุณเป็นคุณที่เป็นแปดไม้นี่คุณใช้พลังพลังบวกของคุณมาเต็ม คุณใช้พลังลบที่คุณพบมันแหละมาเป็นสร้างสรรค์เป็นพลังงานใหม่ เป็นพลังบวก เป็นพลังแห่งการเป็นผู้สร้าง ผู้สร้าง คุณจะสร้างโลกทั้งใบได้ด้วยด้วยตัวคุณเองนะสิ่งที่คุณเห็นนะว่าคุณมีทั้ง ฟีนดาบ แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือดาบนี่คือพลังของคุณมัน สตรองมากพอคุณจะอยู่ในจังหวะที่ คุณเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำก็ได้ คุณหนักแน่น คุณมั่นคง คุณมีพลังของ มีอิสระในการใช้ชีวิตนะ คุณไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ตลอดเวลานะ คุณใช้พลังของคุณ จูนคลื่นเด็กน้อยตัวตนของคุณออกมา เป็นการที่คุณมีอิสระในการใช้ชีวิตนี่คือ คุณไม่ได้คิดเยอะ คุณไม่ได้คิดแบบคนโตๆมากมากมายนะว่า ฉันจะต้องได้รับการ ชื่นชอบการเคารพจากผู้อื่น ฉันจะต้องยึดติดอย่างนั้นอย่างนี้ คุณจะไม่ยึดติดนะ สิ่งที่คุณเห็นการที่คุณเป็นคนที่อิ่มสุขอิ่มใจ เพราะคุณไม่ยึดติด คุณมีอิสระในการใช้ชีวิตนะ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอยากจะพักคุณก็พักนะ คุณมีอิสระในการใช้ชีวิตโดยแท้นะสิ่งที่คุณเห็นที่คุณอิ่มสุขอิ่มใจ เพราะคุณมีอิสระในการที่ ถึงเวลาพักคุณก็รู้ ถึงต้องพักแล้วนะ สิ่งใดที่วางได้คุณจะวาง สิ่งใดคุณ จะละได้คุณจะละนะ คุณจะมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้าใจ ว่าคนเรา การที่คุณจะอิ่มสุขอิ่มใจได้ มันก็ต้องเป็นคุณนี่แหละที่จะสร้าง พลังนะ พลังบวก พลังแห่งการชื่นชอบ ชื่นชมในสิ่งที่มี คุณพอใจนี้ คุณยินดีในสิ่งที่คุณเป็น แล้วคุณจะพร้อมส่งต่อความสุข คุณกินดีอยู่ดีมีสุขนะ คุณมองเห็นแล้วนะ คุณอยู่แบบสักสุขทั้งกายสุขทั้งใจ เพราะคุณ คุณเข้าใจชีวิตนะ เหมือนการที่คนเรา อยู่กับความทุกข์ มีความสุขกับทุกข์ความทุกข์ได้ เพราะคนรอบข้างเรา เขาไม่ได้เข้าใจเหมือนเรา เหมือนคุณนะ คุณเข้าใจชีวิต แต่คนรอบข้างไม่ได้เข้าใจ เขาก็มีพลังส่งพลังงานลบมาใส่คุณ ใส่คุณ ใส่คุณอยู่นั่น แล้วคุณก็ รู้ไวละได้ วาง วางทัน รู้ทัน สิ่งใดก็แล้วแต่นี่เป็นพลังนะ คุณจะส่งความรักออกไปนะ ที่คุณจะส่งความรักความสุขของคุณออกไป เป็นทอดทอดเป็นสื่อ เป็นสื่อ เป็นพลังนะ สิ่งที่คุณเห็นไหมนะคะ มันเป็น ตรงต่อกับไพ่เดอะซันนี่คือการส่ง คุณรับพลังงาน แล้วคุณก็ส่งพลังงานออกไป คุณรับพลังงาน ของจักรวาลพลังงานแห่ง อธิษฐานจิต พลังงานของความดี พลังงานของความสุข พลังงานของความยุติธรรมที่ในตัวตนของคุณมี เป็นพลังแห่งความสุข เป็นไพ่สิบถ้วย พลังแห่งสเตรนจ์พลังงานการเป็นผู้นำทุกสิ่งนะ การที่คุณเป็นคุณนี่เลขสิบเก้าเกี่ยวข้องคุณได้ เลขสิบเอ็ด เลขสิบเก้า เลขมงคลนะที่โค้ชเห็นนะ เป็นไพ่ นี่ก็เป็นไพ่เดอะซันนี่เป็นพลังงานของคนราศีสิงห์ ไพ่เดอะซันนะ ไพ่ธาตุไฟมาเต็มนะที่โค้ชเห็นเป็นแสงนะ คุณจะเป็นปัญญานะ ที่โค้ชเห็นความสุขความอิ่มใจที่คุณจะกำเนิดความสุข ให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณด้วย คุณจะส่งต่อพลังแสงแห่งปัญญา สิ่งใดคุณรู้สิ่งใดคุณจะส่งต่อ คุณจะบอกต่อคุณ เหมือนกับพลังพลังมันเจิดจรัสนะ การที่คนจะสัมผัสกับคุณ มันเหมือนกับเขารู้สึกดี ผู้คนรู้สึกดีกับคุณ คุณรู้สึกดีกับตัวเอง ผู้คนก็รู้สึกดีกับคุณนั่นก็คือการส่งต่อพลังสืบสืบต่อกันไป สืบต่อเนื่องกันไป การที่คนเรา มีความสุข คุณไม่เก็บไว้กับตัวคนเดียวนะ คุณจะส่งต่อ เพราะคุณรู้ว่าโลกใบนี้ต้องการคนแบบคุณเยอะๆ การที่คนเรา รู้สิ่งไหน ความสงบใจ ความสุขใดก็ส่งต่อไป นี่คือพลังเป็นสิ่งที่ถูกก่อกำเนิดมาเพื่อคุณนะ คุณถูกกำเนิดออกมาเพื่อเป็นครู เพื่อเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้โดยตนเองนะไพ่เดอะเมจิเชียนใบนี้ก่อนที่คุณ ใช้กำลังพลังทั้งหมดของคุณนี่ตื่น รู้ลึกรู้จริงนะ การที่คุณเป็นผู้ที่ สามารถจะใช้กฎแรงดึงดูดได้ การที่คุณ เป็นความสุขของคุณเองนี่แหละ เมื่อเป็นความสุข คนเรามีความสุขก็สามารถจะ ได้รับพลังงานบวกๆที่อยู่รอบตัวคุณ แล้วคุณก็สั่งส่งพลังบวกออกไปให้ผู้คนด้วย มันเป็นก็พลังก็ยิ่งเพิ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มพูนเพิ่มพูน นี่คือพลังนะ การที่คนเรา เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะเป็นคุณที่สามารถคิดพูดทำสิ่งใด คุณจะใช้คำพูด ของคุณ คุณจะใช้ปัญญาของคุณทุกสิ่งนะ คุณจะ เหมือนกับไพ่ ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ ของเลขหนึ่งนะ เป็นดาวพุธราศีกันได้ เป็นนักคิดนักพูดนะ ต่อจากนี้นะพลังงานของคุณมาเต็มจากการที่คุณพูด สิ่งที่ถูกที่ต้องที่ควรพูดเพื่อ อ่าเป็นความ เป็นความที่ ให้ผู้คนนะ ผู้คน ที่ตกทุกข์ได้ยากทางเรื่องใดล่ะ คุณรู้สิ่งใดคุณจะ ส่งพลังออกไปนะ พลังของคุณนี่แหละ มันเป็นเป็นสิ่งที่ เมื่อคุณอิ่มใจคุณก็ส่งพลังออกไป ให้เธอไอ้ทบเท่าทวีคูณนะ สิ่งที่คุณเห็นนะเป็นพลังแห่งเป็นผู้ สำเร็จ สำเร็จความสุข อยู่ในความทุกข์ความยากได้ พลังของความที่อยู่ ล้อมอยู่ ด้วยแสงสีเขียว คุณนั่งอยู่เหมือนลอยอยู่บนหน้าผานะ นั่งนิ่งอยู่ ใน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 สิ่งที่ลึกลับนะคุณในลึกลับในความลึกลับ คุณก็มีออร่าในตัวตนของคุณ ผู้คนอาจจะมองเห็นว่าคุณลึกลับไป คุณมีอะไรมากกว่าที่เขาคิด คุณลึกซึ้ง คุณลึกซึ้งกว่าที่ใครๆเห็นนะ พลังของการเป็น ผู้ที่ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะ คุณจะใช้ความสงบสยบความทุกข์ยาก คุณเกิดปัญญานะ สิ่งที่คุณเห็นนะ เลขเก้าเกี่ยวข้องกับคุณได้ด้วยนะ การที่คุณเกิดปัญญาเป็นพลังบริสุทธิ์เลขสิบสี่เกี่ยวข้องกับคุณเลขสิบ นี่คือเลขที่ถูกกำหนดเพื่อคุณนะ เป็นไพ่ ที่ มันเกิดการ เหมือนกับ เหมือนคุณอิ่มสุขอิ่มใจเพราะคุณเกิดปัญญา เกิดปัญญาการรู้การตื่น คุณอยู่บนพื้นฐานหนึ่ง คิดดีพูดดีทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในตัวตนของคุณ คุณรู้ความทุกข์ความยากคุณรู้เท่าทันนะจิตของคุณรู้เท่าทันตัวตัวตัวเองนี่แหละการที่คนเรารู้เท่าทันตัวเอง เราจะลดความเจ็บปวดนะคะเรารู้เท่าทันว่าเรารักตัวเองได้ เรารักผู้อื่นเป็น เราก็จะลดความคาดหวังผู้คนจะต้องมารักคุณมากมาย คุณ ไม่ต้องการว่าใครจะมาให้อะไรกับคุณนะ คุณให้ตัวเองได้ แล้วคุณก็พร้อมที่จะให้ผู้อื่นด้วย นี่คือพลังของคุณชาวกองที่สองนะคะ เรามาดูไพ่ สำรับของทีเลฟวันนี้ดูนะคะว่าสิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติมนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ เพิ่มเติมนะ แนะนำนะ ชาวกองที่สอง อุ๊ย เดี๋ยวนะไพ่มันเยอะนะ เดี๋ยวโค้ชจะหมุนหมุนรับเลือกเลยนะ สับไม่ได้นะไพ่มันเยอะมาก สอง เมื่อกี้เขากองหนึ่งห้าใบนะ ห้าใบนะคะ จุลาย อืม เมื่อกี้กองหนึ่งมิถุนานี่ กองสองกรกฎานะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดที่ คุณจะได้รู้ไพ่แนะนำคุณนะ Grasshopper สถานการณ์ที่สมดุลต้องจัดการอย่างระมัดระวัง อืม หุบเขาวารีแข็งแรงความสงบภายในจิตใจไหมคะ หุบเขาเหมือนไพ่ใบนี้นะ คุณนั่งอยู่บนหุบเขาความแข็งแรงความสงบภายในจิตใจของคุณนี่คือสิ่งที่ ถูกกำหนดมาเพื่อคุณพลังของคุณนะถึงพร้อมนะคุณสงบสุข ได้ด้วยตัวคุณเองพลังของคุณนะ เดินทางสั้นๆควรจะได้เดินทางสิ่งใดก็ได้ด้วยนะ เดินทางทำความคิดทางจิตวิญญาณเดินทาง ไปไหนใกล้ไกลก็ไปไม่ได้หมดหญิงแก่เอาเลยคบผู้หญิงแก่ว้าว อืม ผู้หญิงแก่อาจจะให้คุณคุณนะคุณอาจจะได้เลี้ยงดูผู้ใหญ่ ที่อยู่ในบ้านคุณหรือว่าจะเป็น คนที่เติบโตกว่าคุณก็ได้นะอายุเยอะกว่าคุณสิ่งใดก็ได้ สายรุ้งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะจบ อืม คุณชีวิตคุณกำลังเปลี่ยนแปลง รุ้งหลากสีกำลังจะมา เรนโบว์สายรุ้งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณจะพบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ชาวกองที่สอง คุณจะอิ่มสุขอิ่มใจจากการเปลี่ยนแปลงภายในคนแรกคุณจะเป็นสายรุ้ง คุณจะเป็นแสงสี คุณจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะมีชีวิตคุณจะเจ็ดสีนะ รุ้งเจ็ดสี รุ้งกินน้ำนะ คือรุ้งที่คุณสามารถจะเกิดกำเนิดแสงในตัวตนของคุณได้ด้วยตัวคุณเองนะ พลังของคุณชาวกองที่สอง สำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นฝันกำลังใจโค้ชนัทด้วยนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนทุกผู้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปโค้ชนัทเป็นความสุขของตัวคุณเองนะ อย่ารอให้ใครมาเป็นความสุขของคุณนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน สิ่งใดที่ยั่งยืนก็ต้องกำเนิดเกิดจากตัวเรานะ มั่นใจในในตัวเองสุขได้ได้ด้วยตัวของเรานี่แหละ เป็นสิ่งที่มั่นคงที่สุดนั่นเอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ